โอ้ โอ้นะฮะ นะยาวเลยทีนี้ฮะ นะต้องจัดระเบียบกันใหม่ฮะ ตอนนี้ด้านในยังไม่เสร็จนะฮะพิธีปลุกเสกยังไม่เสร็จแต่ด้านนอกเนี่ย
สุวัติโหตุสัพพทาสัพเพเทวามังประยันโต
ครับเฮียเบิร์ดหนองชากแล้วก็
พระพุทธังบังเกิดเปิดโลกโลกวิโทพระธรรมังบังเกิดเปิดโลกเปิดโลกวิโทพระสังฆังบังเกิด
โบ๊ท เสี่ยโบ๊ทนะครับนะก็ร่วมกันจัดสร้างวัตถุมงคลรุ่นนี้
เปิดโลกโลกวิโทเปิดด้วยนะโมพุทธายะเปิดด้วยมหามงคลบารมีทั้งสี่ทิศแปดทิศเทพพระ
เหรียญ นั่งพาน 8 รอบ หลวงปู่นิ่มฮะ
เจ้าพระสุริยะเทพพระจันทร์เทวาประกายแสงเจิดจ้าเสด็จมาเสมอประทับประทานพรในพิธีการคณะปีพาดลวงขึ้นอีกหนึ่งลาเป็นมหามงคลแก่พิธีสถานนการบัชนี เรื่องในพิธีการมหาพุทธาเทวามังคลาภิเษกเหรียญนางพานแปดรอบหลวงปู่นิ่ม อายุ 96 ปีรุ่นมงคลเศรษฐีณวัดพุทธมงคล ขอจงประสิทธิเป็นมงคลแก่พิธีสถานคณะปีพาทดนตรีไทยบรรเลงเพลงวา คุณพระพุทธสุดเลิศประเสริฐล้ำ คุณพระธรรมมาอำนวยช่วยรักษา คุณพระสงฆ์ทรงสิงห์อภิญญา คุณบิดรมารดาครูอาจารย์มาประทับประทานอำนวยอวยพระพรชัย ในพิธีกรรมบวงสรวงเทวาพุทธาภิเษกวัตถุมงคลในวันนี้ขอจงประสิทธิเป็นมหามงคลแก่พิธีการสถานการวันนี้ด้วยเถิด
ครับนะเบิร์ด หนองชากนะครับนะเฮียเบิร์ดหนองชาก เซียนพระเก่านะครับนะบุรุษชุดขาวนะครับ
นะครับและก่อนจะเริ่มพิธีการกรรมบวงสรวงบูชาในพิธีการสถานวันนี้จึงได้มีเครื่องตั้งเครื่องสักการะเครื่องสูงเครื่องสังเวย
แล้วก็โบ๊ทบางใหญ่เป็นทีมผู้จัดสร้างวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับ เหรียญ นั่งพาน8รอบหลวงปู่นิ่ม
และมีพระบายสีสารสุวรรณพระพาไทยอันเป็นมหามงคลคำทั่วไปอันแปลว่าข้าว
วัดพุทธมงคลหนองปรือจังหวัดสุพรรณบุรีตอนนี้มีพิธีบวงสรวงฮะ
คำว่าสีหรือแปลว่าสีสิริมงคลชัยจึงรวมเป็นศูนย์รวมแห่งความเป็นสิริมงคลทั้งหลายในพิธีการ
หลวงปู่นิ่ม พระเกจิอาจารย์ชื่อดังวัดพุทธมงคลหนองปรือ สุพรรณบุรีนะครับนาเมตตาจุดเทียนชัยนะครับ เหรียญนั่งพานนะ เหรียญนั่งพาน8รอบนะครับหลวงปู่นิ่ม96ปีครับ ตอนนี้เทียนชัยได้ถูกจุดขึ้นแล้วนะครับหลวงปู่นิ่มนะครับ หลวงปู่นิ่มวัดพุทธมงคลนะครับปัจจุบันสิริอายุ 96 ปีเขาบอกว่าเลข 9 กับเลข 6 นี่ตัวเดียวกันนะครับนะ กลับด้านก็นะจากเลข 6 ก็เป็นเลข 9 จากเลข 9 ก็เป็นเลข 6 นะ
ครับลำดับต่อไปนะครับจะได้ขออนุญาตเรียนเชิญคุณนุพันพันล้านนะครับได้เป็นตัวแทนในการจุดธูปเทียนบูชานะครับพระธรรมเบื้องหน้านะครับ พระธรรมพระมหานาคทั้งสี่รูปเมตตาสวดพระคาถาพุทธาภิเษกนะครับจุดเทียนธูปด้านหน้านะครับ
คนนี้นะครับก็เป็นผู้สร้างเหมือนกันนะฮะนะที่ประมูลสร้างวัตถุมงคลหลวงปู่ศิลาชนะการประมูล7.2 ล้านนะครับนะก็คือคนนี้นะฮะ
รัตนาพระมหาเถราจารย์ทั้ง8รูปนะครับในตามพระครูจิต นะครับ วิปัตติปฏิภายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพทุกขวินาศายะพุทธาภิเษกังโพธมังคลังวิปัตติปฏิภายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพภยวินาศายะพุทธาภิเษกังโพธมังคลัง วิปัตติปฏิภายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพโรควินาศายะพุทธาภิเษกังโพธมังคลัง
ครับนะเหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญ นั่งพานนะ การออกแบบเนี่ย นะก็คล้ายกับเหรียญของหลวงปู่ทิมฮะ วัดละหารไร่จังหวัดระยองนะครับนะสังเกตที่ คอจะออกเอียงๆหน่อยนะครับ นะรุ่นนี้นะสร้างเนี่ยยอด นะเต็มจำนวนยอดจองเต็มจำนวนภายในไม่กี่นาทีฮะนะก็ เป็นวัตถุมงคลที่สร้างความฮือฮาให้พอสมควรสำหรับในหมู่ของนะคนที่เขา นะ บูชาไป เพื่อไปเล่นต่อกันนะครับนะก็ฮือฮาพอสมควรนะ ก็เป็นจะบอกว่าเป็นวัตถุมงคลที่เอาใจสายไลฟ์ นะสายไปต่อเนี่ยนะเป็นอย่างนั้นเลยนะครับ นะพระราชวชิรสุนทรนะครับนะ ท่านจะเมตตาดับเทียนชัยนะครับ ครับนะเทียนชัยนะได้ถูกดับแล้วนะครับ นะ พระชยันโตฮะ นะพระเกจิอาจารย์นะครับนั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับ8รูปนะฮะ หลวงปู่นิ่มนะครับนะท่านนั่งปกปลุกเสกนะจุดเทียนชัยแล้วก็นั่งปกปลุกเสกนะครับ ตอนนี้พระเกจิอาจารย์นะครับ ก็โปรยข้าวตอกดอกไม้นะครับ พรมน้ำพระพุทธมนต์นะฮะ
มนต์ตลอดจน โปรยข้าวตอกดอกไม้เพื่อความเป็นสัพพะสิริมงคลในโอกาส พระเดชพระคุณท่านพระครูธรรมสารสุภาสาโต นะท่าน พระครูธรรมปลัดเอกอนุตตโรได้เมตตา นะครับ
ต่อหน้าองค์หลวงพ่อสุนทรหลวงพ่อ หลวงปู่นิ่ม ข้าพเจ้านายกนเนกธนจาตุรงศิริอายุ50 ปีขอสาบานว่าพระชุดนี้จำนวนมวลสารเกิน60 ล้าน ถ้ามวลสารไม่ถึง60 ล้านขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัวชิบหายวอดวายตายทั้งครอบ แต่ถ้าข้าพเจ้าพูดจริงขอให้ข้าพเจ้าเป็นสื่อของพระพุทธศาสนาต่อไปทำแล้วรวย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 สาธุ
ขยับรถขึ้นด้วยนะครับ นะตอนนี้หลวงปู่เข้ากุฏิไม่ได้นะครับหลวงปู่เข้ากุฏิไม่ได้ประชาสัมพันธ์นะครับ